อืม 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 โอ้เสียกัน โอ้ย ไม่ไหวแล้วครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่โรงแรมศาลายาพาวิเลียนนะครับหรูหราไฮโซมากนะครับอยู่บนชั้นหกอยู่ที่วิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยมหิดลหรือว่ามหิดลศาลายานี่แหละครับและที่ผมมาที่นี่นะครับเพราะว่าพี่ต้นหรือว่าอาจารย์ต้นเนี่ยนะครับบอกผมว่าบ๊วยพี่มีอุปกรณ์ออกกำลังกายที่บ๊วยคาดไม่ถึงมานำเสนอ โหผมก็เลยตื่นเต้นก็เลยมาก่อนเวลาครับพอมาก่อนเวลาปุ๊บได้เวลานัดอาจารย์ต้นก็ยังไม่มาพอเลยเวลานัดอาจารย์ต้นก็ยังไม่มาอีกทำไงดีอะ ต้องทำอะไรสักอย่างละเออ ขอโทษนะครับเห็นอาจารย์ต้นชนชัยไหมครับ
ค่ะ อาจารย์ต้นฝากสิ่งของสิ่งหนึ่งให้คุณบวยค่ะ
อะไรครับ อ๋อนี่ไง คุณผู้ชมครับนี่คืออุปกรณ์แบบใหม่นะครับที่พี่ต้นบอกว่าบ๊วยจะคาดไม่ถึงนั่นก็คือคีย์การ์ดจะบ้าเหรอ ไม่ใช่ หรือว่าให้ผมไปที่ห้องนี้
ใช่ค่ะ
อ๋อครับไปลิฟต์
ค่ะเชิญด้านนี้เลยค่ะ
ครับผมไปแล้วนะครับ เออ ต้น
ครับ
ต้นครับ
เฮ้ยอ้าวมาเหรอโอ้โหคอยตั้งนานเนี่ย
มาแล้วสิพี่
เฮ้ยไปไหนมา
อ่ะ
ให้พี่รออยู่เนี่ยตั้งนาน
พี่นายผมล็อบบี้แล้วมารอมันอะไรบนห้องเรา
ก็นั่นน่ะดิก็พี่รอตั้งนานแล้วเนี่ย
รอที่นี่แต่นั้นผมล็อบบี้
เออ เออ
เออ
ไม่รู้เลย
ในอุปกรณ์
โอ้เตรียมไว้ตั้งนานแล้วโอ้เตรียมไว้ตั้งนานแล้วโอ้ มาตามมา
ไม่คิดจะขอโทษ
มาช้ามาช้าตามมาตามมาตามมา
ไหนครับอุปกรณ์อะไรพี่
ดูดูดู
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เห็นอะไรเลยนอกจาก อย่าบอกว่า
ใช่แล้ว
นี่แหละอุปกรณ์ออกกำลังกายที่บ๊วยจะต้อง
ใช่แล้ว
คาดไม่ถึง
ใช่แล้ว
มันก็คือเตียงนั่นเอง เราต้องติดตามนะครับว่าเตียง ที่เราเห็นที่เรานอนทุกวันเนี่ยสามารถเป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายได้พร้อมกับแขกรับเชิญของเราแขกรับเชิญของเราเป็นหนุ่มกิจกรรมที่เขาบอกว่าเขาอยากอยากแล้วก็อยากออกกำลังกายแต่ไม่มีเวลาไม่มีเวลาแล้วก็ไม่มีเวลา คราวนี้แหละ <laughs> ไม่มีข้ออ้างพบกับแขกรับเชิญเลย ตอนนี้นะครับเราอยู่กับอาสาสมัครนะครับ คุณกันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
คุณกันตามข้อมูลที่เรารู้มาเป็นหนุ่มกิจกรรมกิจกรรมมากจนไม่มีเวลาออกกำลังกายจริงไม่จริงครับ
ครับ ครับ จริงครับ ตอนนี้ด้วยเรียนครับ แล้วก็ทำกิจกรรมของมหาลัยด้วยครับ
อ่าฮะทำอะไรบ้าง
ก็ออกค่ายครับ ประชุมสัมมนาผู้นำครับ บางทีว่างก็ไปต่างจังหวัดครับ ขึ้นเขาที่ภาคเหนืออย่างเงี้ยครับ
อืม ทำกิจกรรมเยอะอยู่แล้วทำไมถึงต้องมานั่งดูแลสุขภาพตัวเองครับ
คือบางครั้งทำเยอะมันเหนื่อยมันล้ามันไม่มีเวลาดูแลตัวเองอะครับ ก็เลยอยากกระปรี้กระเปร่าอะครับ ก็เลยต้องต้องออกกำลังกายบ้างครับ
น้องกันครับทีนี้มีคำถามครับ
ครับ
สงสัยไหมครับว่า เราจะออกกำลังกายด้วยเตียงพร้อมกับผู้ชายสามคนได้อย่างไร
สงสัยครับ แล้วก็ยังนึกภาพไม่ออกเลยครับตอนนี้
อ้าว
โอเคเดี๋ยวเราเฉลยครับ
ครับ
ทำไมพี่ต้นถึงเลือกเอาเป็นเตียงผมสงสัยเหมือนกัน
อ่าโอเคถ้าถ้าถ้าบ๊วยหรือว่าอ่าน้องการสังเกตเนี่ยจริงๆแล้วเตียงเนี่ยมันเป็นอะไรที่ใกล้ตัวเรานะ
เออ
นะครับอ่าในแต่ละบ้านส่วนใหญ่ต้องมีเตียงเตียงนอนใช่ไหมครับ
ครับต้องมีครับ
แล้วก็อ่าต้องมี <laughs> ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่นะครับแล้วก็อีกอันก็คือว่าเวลาที่เราอยู่กับห้องนอนหรือว่าเตียงนอนเนี่ยมันค่อนข้างเยอะนะครับหนึ่งในสามของแต่ละวัน
โอ้เราใช้เวลาส่วนใหญ่ในการอยู่กับเตียงคือเราจะมี
ใช่ไหมครับ อือฮึ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากัน
ใช่
แปด ชั่วโมงทำงานแปด
อ่า
ชั่วโมงทำงานกึ่งเล่นเอ่อหรือกึ่งพักผ่อน
<laughs> โอเค
อ่ะถูกไหมแล้วก็อีกแปดชั่วโมงคือพักผ่อน
<laughs> โอเค
พักผ่อน
อ่าใช่
ใช่ไหมกลับมาก็ร้องเพลงใหม่เจริญปุระแล้ว
อ่า
กลับมาล้มตัวลงนอนต่อไปนี้นะครับน้องกันจะไม่มีข้ออ้างรวมถึงคุณผู้ชมนะครับที่จะไม่มีข้ออ้างต่อไปแล้วว่า
มา อือฮึ
เราไม่มีเวลาออกกำลังกายทำงานมาเหนื่อยแล้วกลับมาก็นอนเลยแล้วจะเปลี่ยนเตียงของคุณนะครับให้เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายทุกส่วนของเตียงย้ำนะครับทุกส่วนของเตียงมีประโยชน์ไปออกกำลังกายกันเลยครับ
ไม่
ในฐานะที่ผมเป็นผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่ายนะครับก็จะปูเตียงให้ทั้งสองฝ่าย ได้ออกกำลังกายกัน <laughs> ได้ออกกำลังกายกัน อะไรอะไรอะไรเนี่ยอะไรกันอะไรเนี่ยเราเริ่มกันที่ส่วนไหนของเตียงครับ
อ่าเราขอบเตียงก่อนไหม
ขอบของเตียงโอเคเริ่มยังไงครับ
ครับผม อันอันที่หนึ่งเราเราจะ warm ร่างกายเราก่อนนะครับอ่า
ครับผม
warm ปกติเราเราใช้อะไรเรื่องการยืดเหยียดเรื่องการ
อ่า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 
อ่า jog ใช่ไหมอันนี้เราจะใช้เรื่องของการย่อนะครับย่อนั่งไล่สลับนะครับขึ้นมา
ครับ เฮ้ยก็เหมือนท่ายืดสควอตนะ
นั่งใช่ไหม ใช่นะครับแล้วก็นะครับขึ้นยืนนะครับน่าไล่ยืนอ่าลองทำพร้อมกันอ่ามา เตียงไม่พังนะครับเพราะนี่เตียงแข็งแรง แต่จะเอียงมาทางซ้ายนิดนึง
คือจะว่าเราหนัก
อ่ามานะครับ
เออจริงผมหนักสุดเลย
อ่าเราไล่ warm นะครับไล่ warm
เป็นไหมครับ
นะครับตัวตรงๆนะครับสะโพกวางเท้าวาง
กันเป็นไหมครับกันเดี๋ยวลองดู
สบายมากครับ
อ่าสบายมาก
ท่าแรกครับท่าแรกอาจจะสบายหน่อย
นี่แค่นี่แค่เริ่มต้นหมายถึงว่านี่ไม่ได้ออกกำลังกายนะนี่แค่
อ่า อ่า
อันนี้แค่วอร์ม
เราเราเรา warm เรา
warm up
warm up นะครับ
มือจำเป็นต้องเป็นแบบนี้ไหมครับพี่
ใช่ครับเราก็ช่วยเรื่องการประคองตัวครับ
อ๋อ
มาด้านอ่าตัวไปด้านหลังแขนมาด้านหน้านะครับไล่ดึงสลับ
ผมมองว่าจริงๆแล้วเวลาเราตื่นขึ้นมาเนี่ยเราจะขี้เกียจถ้าเรามาลุกมาทำแบบเนี้ย
อ่า
มันก็จะสดชื่นขึ้นเลยนะ
อ่า
มันเตรียมพร้อมสำหรับทั้งวันด้วยนะ
ใช่ใช่
โอเค
นะครับพอเริ่มได้แล้วอ่าคราวนี้นะครับค่อยๆช้าๆนะครับ
ทำแบบนี้นานไหมครับ
เราทิ้งนะครับขึ้นยืนแขนหักหลังลงขึ้นยืนนะครับไล่สลับนะครับ
อื ม
สลับเหมือนเราดึงเข่าขึ้นมางอตัวขึ้นดึงเข่าครับ
อืม
อ้าวลองทำมาพี่นั่งดูครับอ้าวเชิญครับ
โอเคห นึ่งสอง
อ่าดีมากครับเตียงมันเอียงมาทางซ้ายครับ ดีครับดีครับ
<laughs> เฮ้ยโอเคเลยอ่ะสนุกอ่ะ
อ่าครับ
แล้วออกกำลังกายเป็นคู่ก็ดีนะ
ใช่ใช่อ่าทำกันไปคู่นะครับ
แฟนกันออกกำลังกายคู่กัน
อ่านั่นละ
ผมว่าแล้วทีนี้ผมสงสัยว่าสมมติถ้าเกิดคนที่มี
ครับ
มีชั้นไขมันเยอะครับเขานอนหงายไปแล้วเขาจะลุกขึ้นมาได้แบบนี้ไหม
อ่าฮะ อ่าอย่างอย่างที่บอกไอ้ของเขาแหละเขาอาจจะแค่ช่วงแรกเนี่ยท่าเนี้ยใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ถ้าลงไปเนี่ยลงไปจริงๆฮะเราดูเหมือนกับไม่มีแรงอ่ะแต่มันเป็นเรื่องของโมเมนตัมไงใช่ไหมลงไปปุ๊บมันก็มีเรื่องของแรงช่วยส่งขึ้นมา
ครับ ก็คือเตียงจะเด้งกลับขึ้นมาอยู่แล้ว
ใช่ช่วยส่งขึ้นมา
สามารถทำได้
ใช่แต่
แล้วก็พยายามควรจะทำนี่คือ warm up
แต่ ใช่
หนึ่งนาทีแล้วไงต่อครับ
อ่าฮะ เอาละคราวนี้เราก็จะมาเริ่มกันนะครับขอขออนุญาตให้ทำตรงนี้แล้วกันนะครับเราใช้เป็นคุกเข่าคุกเข่าลงยืน
อ๋อที่เราเคยเจอตามสวนสาธารณะใช่ไหม
คุกเข่าคุกเข่า ลงยืนใช่ คุกเข่าคุกเข่าลงยืนเหมือนเหมือนเหมือนเราเหมือนเราจะเดินใช่ไหมเราเคลื่อนที่อ่าคุกเข่าคุกเข่า คุกเข่าคุกเข่า พยายามเหยียดสะโพกตลอดนะครับเหยียด เหยียดกลับมานะครับเหยียดกลับมานะครับเหยียด กลับมาอือฮึ เหยียด
เป็นกิจกรรมที่สนุกมากผมเชื่อใครมีลูกนี่ลูกชอบแน่นอน
กลับมา อ่าตัวตรงๆใช่
จริงๆเรามักจะบอกอย่าเล่นบนเตียงอย่าโดดบนเตียงมาถึงพ่อแม่เล่นเองผมว่าโอ้ลูกสนุกเลยล่ะ
มาแล้ว พอได้แล้วเราทำไงอีกเราลองขวาสลับซ้ายนะครับขวาครั้งหนึ่ง มาอีกครั้งหนึ่งซ้ายครั้งหนึ่งนะครับไล่สลับอ่าลองนะครับไล่
ทำแบบนี้ได้กล้ามเนื้อส่วนไหนพี่ต้น
เหมือนเหมือนกับเราเดินเลยนะครับก็ใช้ในส่วนของสะโพกใช้ของขาต้นขาด้านหน้าด้านด้านหลัง
ก็คือแกนลำตัว
ใช่แกแล้วก็แกนลำตัวช่วยประคอง
ตอนนี้ถ้าที่ผมสังเกตคือพี่ต้นออกกำลังกายกล้ามเนื้อมัดใหญ่ของร่างกาย
ใช่ใช่
ก่อนเพื่อเป็นการ
ใช่
warm up ร่างกายไปในตัวด้วย
ใช่แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเฉพาะแต่ละส่วน
เพราะถ้าเกิดเราออกกำลังกายกล้ามเนื้อมัดใหญ่เสร็จเนี่ยมันทำให้เราเผาผลาญได้ดีขึ้น
อือฮึ ครับ
ระบบการคือการเอาหนึ่ง fat ที่มันสะสมเอาไปใช้ได้ดีขึ้นด้วย
ครับ
โอเคถนัดกับไม่ถนัดสลับกันเพื่อให้เราแบ่งแยกประสาทได้มากขึ้น
ใช่ครับ
ขวาซ้ายอ่าทีนี้ก็ซ้ายขวา
อือฮึรอบนี้เราจะใช้ส่วนบนด้วย
ส่วนบนด้วย
นะครับก็คือขึ้นขวาก็มือขวาซ้ายก็ซ้ายนะครับขวาก็ขวาซ้ายก็ซ้ายนะครับไล่สลับ
บนเตียงก็ไม่สามารถหยุดพี่ได้จริงผมชอบมากเลยอ่ะต่อครับลองดู
โอเค ลองดูขวาหน่อย
ขวาก่อนนะครับ
ครับ
เหมือนเดิมเราก็ใช้สาม
นะครับใช่ใช่
step ข้างที่ถนัดกับข้างที่ไม่ถนัดแล้วก็สลับกัน
ใช่ นั่นละ แต่แต่แต่ไหลครับอ่า แต่แต่ใช่ครับ
โอเค warm up หนึ่งนาทีแล้วก็ทำแบบเนี้ยเมื่อกี้ใช้ขาอย่างเดียวหนึ่งนาทีแล้วก็
ใช่ อือฮึ ใช่ไอตัว
ใช้มือแตะด้วยอีกหนึ่งนาที
ครึ่งตัว ครับ
นี่สามนาทีเองนะเนี่ย
ครับ
เออ
อ่าต่อไปนะครับไอ้มือนี่คงคงไม่ต้องแล้วนะคราวนี้คราวนี้เราลองมาใช้ในเรื่องของพื้นที่ของตัวเตียงนะครับตัวเตียงปกติที่ที่เราเห็นเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะเห็นว่ามีเรื่องของการวิดพื้นอะไรต่างๆอันนั้นก็คือ
ครับ
อ่า
เรื่องของปกติอยู่แล้วนะครับเราเราก็คงไม่ไม่ต้องเอาแบบนั้นนะครับ
เขาเรียนพยาบาลเขาเรียนแบบเขาต้องเรียบร้อยเขาดูแลคนป่วยเขาจะแบบ ดีมาออกบ่อยๆมาออกบ่อยๆพี่ชอบ
อ่าโอเคฮะคราวนี้
วิดพื้นคือมันธรรมดาสำหรับเราต่อไปเราจะทำไงครับ
ใช่ใช่ อ่าเราเราเราก็ใช้ตัวไอ้ตัววิดพื้นนั่นแหละครับแต่เราให้ให้ให้เป็นลักษณะของอยู่บนเตียงใช่ไหมครับ
หลังจากเมื่อกี้นะครับเราใช้ขอบของเตียงเราเปลี่ยนขึ้นเตียงแล้วนะครับ
เนื่องจากว่า ใช่ ครับเพราะว่าเนื่องจากว่าถ้าอยู่บนเตียงเนี่ยมันมีในเรื่องของความไม่สมดุลนะมันมันจะทำให้ตัวกล้ามเนื้อต้องทำงานมากขึ้นใช่ไหมเราก็ใช้เป็นลักษณะนะครับไล่เข้ามาลักษณะ
อ่า โอ้
นะครับลักษณะ
ทีนี้ปกติแล้วนะครับคุณผู้ชมครับบนเตียงเนี่ยเราเห็นมีความสูงเราก็จะเอาขาวางเพื่อออกกำลังกายหน้าอกอ่ะก็จะเป็นวิดพื้นแบบนี้
ใช้ใช้อ่าฮะ อืม ปรับเท้าขึ้นลงอ่าฮะ อกไหล่นี่ก็ลงไปที่ไหล่
ปึ๊บ อ่าโอเคนี่ก็จะแบบนี่ก็จะแบบเบสิก
ใช่ครับ
ฉะนั้นพอเรารู้แล้วปุ๊บ
กลับมาพลิกมาพวกนี้
เราก็เพิ่มมาตรงนี้ปุ๊บมากขึ้น
ใช่
เพิ่มอยู่บนเตียงเพิ่มความยากมากขึ้น
ใช่
อ่ะ ลองดูครับอึ๊บ
ลงมือขวาแตะไหล่ซ้าย
อ่าก้นครับก้น
อย่าพึ่งกันนะอย่างเงี้ย
ทีนี้พยายามเราเก่งเอาเนี่ยสมมติก้นนะครับพยายามอ่าลงไปด้วยโอเคนั่นแหละ
งองอ ใช้ใช้งอเข่าช่วยกันก็ได้ครับงอเข่าลง
หนักไปไหมครับ
อ่าฮะ อ่าถ้าหนักใช้ชันเข่าอ่าฮะ ดีครับ
โอ้ผมเข้าใจนะคนไม่เคยออกกำลังกายแค่นี้ก็หนักนะ
ใช่ใช่
ในตอนเริ่มต้นจะเป็นแบบนี้นะครับไม่แปลกนะครับเราจะพัฒนาขึ้นมาเอง
ใช่
ทำกี่ครั้งครับ
อ่าตัวตัวนี้อาจจะถ้าถ้าใหม่ๆก็อาจจะประมาณ สิบถึงสิบสอง ครั้งแต่อย่างที่บอกว่าถ้าใช่ถ้าเอ่อเซตเดียวเอ่อเซตเดียวก่อนแล้วก็ถ้าหนักปุ๊บเราอาจจะต้องชันเข่านะครับ
เซตเดียวพอตอนแรก ถ้าเกิดต่อไปแข็งแรงก็เพิ่มเป็นสองเซตสามเซต
ใช่
โอเค
แล้วก็พอหลังจากนั้นปุ๊บเอ่อเมื่อเมื่อสักครู่ที่อาจารย์ทำให้ดูใช่ไหมคือเราเราทำทำทุกครั้งเราก็คือใช้ลักษณะ นะครับรักษาทรงตัวไปด้วยนะครับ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 ไล่ทรงตัวไปด้วยนะครับทรงตัวไปด้วย นะครับ
พี่สามารถขึ้นมาแล้วแต่สองข้างเลยได้ไหม
อ่า ได้
อ่ะขอดูหน่อยขอดูหน่อยถ้าพี่ทำได้ขอดูหน่อย ไม่มีอะไรหยุดพี่ได้
เวลาที่เราเราเราใช้เตียงปุ๊บใช่ไหมครับอย่างเงี้ยอย่างน้องกันเนี่ยหรือว่าคนที่ไม่เคยคุ้นเคยกับการออกกำลังกายบางทีจะหนักเกินไปงั้นเราก็ต้องมองอุปกรณ์ใกล้ๆละอย่างอก ตัวที่เข้ามาได้ก็คืออย่างหมอนใช่ไหมครับแทนที่ปกติบ๊วยจะใช้ตัวเอง บ๊วยก็ใช้เรื่องของนะใช้ดันขึ้นนะครับดู
นอน อ๋อหมอนก็มีน้ำหนักนะ
ใน ใช่เพราะบางบางครั้ง คนที่ออกกำลังกายประจำเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกเฮ้ยมันมันเบาแต่ถ้าเราทำต่อเนื่องนานๆนะครับหรือแม้กระทั่งว่าเราเปลี่ยนในเรื่องของมุมให้มีเรื่องของตัวที่จับที่ออกแรงมากขึ้นมันก็มีความหนักเพิ่มขึ้น
อืม
ดึงจังหวะให้ช้าลงมันก็จะมีอะไรที่หนักขึ้น
ผมขอลองก่อน โอเคครับครับ เฮ้ยออกออก
อืม
แล้วผม มันอยู่ที่เราโฟกัส มันรู้สึกแบบอันนี้อกด้านใน
อืม
คือง่ายว่าคนที่อยากมีร่องอกนี่ต้องอันนี้เลยครับ เพราะอกด้านในเราจะขึ้นมาด้วยเพราะปกติแล้ว เราจะเล่นแล้วเราจะได้แต่อกด้านนอกใช่ไหมด้านนอกคือไปทางหัวไหล่แต่เนี้ยอกจะไปทำให้อกเราชิดกันด้วยยิ่งทำช้าๆนะยิ่งแบบมีสมาธิทำจำนวนครั้งที่มากหน่อยมันจะแบบ
ใช่ ใช่ อือฮึ
รู้สึกเลยอะ โอเค เยี่ยมครับการมาลอง
ถูกต้องไหมครับอาจารย์
โอเคดีครับดันั
จริงๆมันจะม นอย่างนี้ครับการจะบอกว่าสำหรับคนที่ออกกำลังกายในช่วงแรกนะครับคุณผู้ชมครับ
ดึง
ถ้าเกิดท่าทางเราเก้ๆกังๆไม่มีปัญหา
อืม
ทำไปก่อน ค่อยๆทำพอเราเราเริ่มทำได้เราจะเริ่มจัด
ใช่
ร่างกายเราได้ดีเอง
ตัวกล้ามเนื้อระบบโอเคคราวนี้คราวนี้พอกันได้แล้วนะครับสสมมุติว่าการนอนอยู่นอนอยู่สมมุติว่าอาจารย์เหมือนเหมือนอาจารย์นอนอยู่นะครับอาจารย์ใช้โยนรับรับนะครับโยนรับนะครับงอรับลงมาเอ่อเวลาลงมาถ่ายถ่ายน้ำหนักลงมาใช่ไหมแรงลงมาปุ๊บเราก็ลงอ่าดันขึ้นดันผลักพร้อมขึ้นนะฮะผลักพร้อมขึ้นลงมาถ่ายรับ ลงมาถ่ายน้ำหนักอือฮึ งอรับ ค่อยๆลง
เริ่ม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 เบี้ยวแล้วครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่าฮะลง
หนักขึ้นไหมครับกัน
ช่วงแรกๆอาจจะเหมือนว่ารู้สึกไหวรู้สึกเบาอะครับ
อ่า อืม
แต่พอ หลัง อันที่ห้าไปแล้วอย่างเงี้ยครับ
ไปต่อเนื่องนะฮะ
มันจะเริ่มรู้สึกเหมือนหนักๆครับ
ใช่ซึ่งซึ่งซึ่งเงี้ยในในกรณีของคนที่ถ้าไม่ค่อยไม่ค่อยได้ออกกำลังกายมันก็คือหนักสำหรับเขาละระดับหนึ่ง
อันนี้ถามพี่ต้นถ้าเกิดเราเปลี่ยนมุมครับกล้ามเนื้อเราจะเปลี่ยนไหม
ครับ เปลี่ยนครับ
วิธีการจับเมื่อกี้ที่พี่ต้นแบบจับแคบกว่าจับกว้าง
ใช่อ่าเราเราใช่เราเราลองให้จับกว้างขึ้นอ่าให้กว้างขึ้น นะครับตามยาวอ่าโอเค นะครับไล่ อ่าธรรมดาก่อนขึ้นลงธรรมดาก่อน นะลักษณะของตัวกล้ามเนื้อก็จะแตกต่างกันไปแล้วก็จะเน้นไปส่วนของด้านนอกมากกว่า
เหยียดให้สุดครับ
นะครับออกมา แต่ถ้าเราหุบเข้ามาก็จะเน้นของด้านในใช่ไหมครับ แล้วถ้าเรากางออกมากปุ๊บไหล่ของด้านหน้าก็จะช่วยช่วยมากขึ้น
โอเคนี่อกแล้วใช่ไหมครับต่อไป
ใช่ครับ อ่าเราก็มาไล่คราวนี้อาจจะเป็นในเรื่องของตัวแกนลำตัวนะครับหน้าท้องที่เราปกติเราบอกว่าเอ้ยเราใช้เอ่อเรื่องของซิทอัพอะไรต่างๆนะครับแต่นี้เราใช้หมอนเข้ามานะครับใช้หนีบดึงนะครับเหยียดยืด
ครับ โอ
ยืดล้งนะครับส่งเหยียดยืด
ทำเหมือนลูกบอลได้ด้วย
ดึง ครับส่งเหยียดยืดดึงหรือเราจะแค่งอไว้ธรรมดาก็ได้นะครับตัวหมอนดึงไว้ธรรมดานะครับยกสะโพกขึ้นนะครับดึงธรรมดาอ้าวลอง นะครับลองดึงเข่าอย่างเดียวก่อนนะครับมือวางไว้ข้างสะโพก ใช่ดึง ดึงสะโพกขึ้นนะฮะ อืม พยายามบีบเขาอ่า
ได้ท้องไหมครับ น่าจะได้นะ พยายามหายใจครับพยายามอย่าอั้น
หายใจออก
หายใจออก
หายใจเข้าอ่า
เอาใหม่ครับหายใจผิดอยู่หายใจออกขึ้นมาหายใจออก เข้า ทีนี้ผมมีคำถามพี่ต้น
ครับ
ถ้าการที่เราเอาหมอนขึ้นมาหนีบอย่างเงี้ย
อือฮึ
กับไม่หนีบหมอนกล้ามเนื้อแตกต่างกันไหมครับ
แตกต่างครับถ้าถ้าถ้าบวยเริ่มมีการหนีบหรืออะไรพวกนี้มันจะทำให้ส่วนของกล้ามเนื้อของต้นขาด้านในส่วนของขาแล้วก็หน้าท้องช่วงล่างเนี่ยมันมีการทำงานที่มากขึ้นนะครับจริงๆแล้วมันมันเหมือนอย่างปกติเราเวลาที่เราเล่นสควอตก็เหมือนกันปกติเราเรามีความรู้สึกว่าเอ้ยเราก็ออกแรงแค่เหยียดกับงอใช่ไหมแต่ถ้าโดยหลักอ่ะเราให้นึกว่าเราเราบีบเข่าเข้ามาแต่เราไม่ได้บีบเข่านะเราบีบเข่าเข้ามาเหมือนเกร็งเข้ามามันจะมีการใช้ส่วนของกล้ามเนื้อพวกนี้มากขึ้น
อ่าลองดูเบาต่างกันไหมอ่าลองดูอ่ะ
อ่าถ้าเราเนี่ยดึงขึ้นมาอ่าลงเข้ามาธรรมดา
อ่ะขึ้นมา ต่างกันไหมครับ
ต่างครับ
อันไหนเบากว่าครับ
อันนี้เบากว่าที่ไม่มีหมอนจะเบากว่า
อ่าเอาหนักสักหนักหนักสิครับ
ไหนๆก็มาท้องแล้วขอให้เป็นท้องอีกอันหนึ่งนะครับเราใช้ลักษณะของการจับบิดสลับใช่ไหมบิดสลับได้นะครับบิดสลับได้นะครับบิดสลับ
อ๋อ
นะครับอุ้มเหยียดยืดนะครับมันก็จะเพิ่มในเรื่องของตัวน้ำหนักนะครับ
ถ้าเรา มากับแฟนเราก็สามารถ
ส่งต่อได้เอาไปแรงๆ
ส่งต่อได้นะ
อ้าว
อย่างเงี้ย โอเค
งอตัวเป็นตัววีนะครับ
ขึ้นมาเป็นตัววีตัววีครับตัววี
ยกตัวขึ้นยกตัวขึ้นตัววีตัววี
พยายามวีสุดๆเลย
ครับอ่ามือมือไม่ต้องแตะลงไปเกือบถึงพื้นอ่า
เออมือมือไม่ต้องเดินพื้น
บิดไป
มือไม่ต้องเดินพื้น
มองมองตาม หมอนที่ไปช้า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 
ช้าๆเออ
มองหมอนอ่าดี มองตาม แตะหมอนแตะแล้วกลับมาหมอนแตะแล้วกลับมา
กลับมาล้มตัวลงนอน เป็นไงครับกัน
โห อันนี้เกร็งท้องยิ่งกว่าท่าที่แล้วอีกครับ
อ่าเพราะการที่เราบิดเนี่ยมันเท่าทำให้เราได้ด้านข้างด้วย
ใช่ส่วนด้านข้าง
ต่อไปครับมีอีกหนึ่งชิ้นครับพี่ต้น
ครับ ครับ
หมอนข้าง
อ่าฮะ ไว้ทำอะไร
ปกติแล้วใช้นอนกอด
อ่าฮะ
แล้วตอนนี้ฮะ
แต่วันนี้ เราจะไม่นอนกอด เราจะมาเล่นเรือพายกัน
โอ้
เห็นไหม
อันนี้ได้ด้านข้างนะ
นะได้ไหมได้ ได้ทั้งหลังได้ทั้งแกนลำตัวใช่
ได้หัวไหล่นะ ได้หลังด้วยนะ
เราดึงเข้ามานะครับนะจับหมอนข้างนะครับดึงนะ เคยพายเรือไหมปกติ
จินตนาการโอ้โหลูกต้องชอบแน่เลยเก่งมากเลยการดี
พายเรือ เอาลอง มาช้าๆนะครับ ขวาบนซ้ายล่าง
ถ้าพวกนี้นะครับที่เราออกกำลังกายบนเตียงเนี่ยอ่ะเอาใหม่จับใหม่ครับอันนี้คือจับแบบนี้คือรู้เลยว่าพายเรือแจวนะครับ
จับจับจับเขาเลย
พายเรือแคนูมือเท่ากันครับ คุณไม่ใช่ว่าเออบ้านอยู่ท่าน้ำ วัดงัดอยู่ข้างเดียว
รู้เลยว่ามาจากที่ไหน
รู้เลยว่าบ้านอยู่ติดแม่น้ำใช่ไหม
จับลง จับลง
แต่แจวข้างเดียวบ้านเราคือจะอยู่ข้างเดียวไงแต่ฝรั่งก็จะมีสองข้าง
ครับ
งัดซ้ายงัดขวาได้ไง
นี่นะครับอาจารย์ครับ
ครับเหยียดขึ้นอ่าลงซ้ายอ่า ดึงหัวให้ผ่านผ่านตัวไป
การออกกำลังกายนะครับหรือว่าการที่เราจะเปลี่ยนเตียงให้เป็นเครื่องออกกำลังกายเนี่ยเราจะไม่ทำแบบเราจะไม่ทำทุกอย่างเร็วนะ
อ่าใช่ ใช่
เราจะทำช้าๆค่อยๆเคลื่อนไปสมาธิลงไปอีกลงอ่าหมอนข้างสั้นยาวมีผลไหมครับ
ครับ อ่าฮะ มีผลครับลองลองให้การลองอ่าการลองจับให้กว้างขึ้นอ่าลองจับให้กว้างมากขึ้นอ่าแล้วคราวนี้การลองทำ
อ๋อการจับสั้นกับกว้างกับ
ก็ก็
การจับแคบกับกว้างมีผลต่างกัน
ใช่ก็ใช่ก็ก็เหมือนกับตัวตัวไอ้ตัวหมอนข้างที่ยาวยิ่งยาวมากปุ๊บมันยิ่งออกแรงมากขึ้นผ่านตัวดึงผ่านตัว
ในเรื่องกล้ามเนื้อ ใช่ไหมครับกัน มันจะมีแกนลำตัวนะครับที่ได้
ดึงผ่าน สลับ
หัวไหล่ใช่ไหมครับ
นะดึงผ่าน
หน้าอกแล้วก็หลังใช่ไหมพี่ต้น
สลับใช่ครับ
โอเคพอ
ผ่าน
<laughs> เอาละครับน้องกันครับเรียบร้อยหมดแล้วเป็นอย่างไรบ้างครับมานั่งคุยกันหน่อย
ครับ การออกกำลังกายบนเตียงครับ มันเป็นระยะเวลาสั้นๆ แล้วก็อยู่ใกล้ๆตัวเราไม่ต้องซื้ออุปกรณ์แพง ไม่ต้องเสียเวลาไปเดินทางไปออกกำลังกายที่ฟิตเนสครับ
อ่า
ถ้าทุกคนยังยังไม่เคยออกกำลังกายและยังไม่มีเวลา แนะนำการออกกำลังกายบนเตียงครับ
อย่าพยายามไปจำกัดในเรื่องของเขาเรียกว่ามีข้อแม้หรือว่าข้อจำกัดในเรื่องการออกกำลังกายจริงๆแล้วทุกที่ทุกเวลานะครับบางครั้งถ้าเราแค่ใส่ใจนิดนึงให้แบ่งเวลาให้นิดนึงเราก็สามารถออกกำลังกายได้นะครับ
ต่อไปนี้จะเป็นยังไงครับน้องกัน
ก็จะใช้เวลาในการออกกำลังกายนะครับ โดยใช้อุปกรณ์ที่อยู่บนเตียงนี่แหละนะครับ วันนี้มีจุดเริ่มต้นก็ต้องมีการดำเนินต่อครับ
อ่าให้กำลังใจนะครับน้องกันทำได้อยู่แล้ว
ขอบคุณครับพี่บวยครับ
วันนี้ขอบคุณน้องกันมากนะครับ
ครับขอบคุณพี่บวยครับขอบคุณ
ขอบคุณคุณผู้ชมนะ
ครับครับ
อาจารย์ครับ
ครับสำหรับการติดตามนะครับเราก็ต้องขอบคุณสถานที่สวยๆนะครับที่เอื้อเฟื้อให้เราถ่ายทำรายการนะครับนั่นก็คือโรงแรมศาลายาพาวิเลียนตั้งอยู่ที่วิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยมหิดลมหิดลศาลายาครับติดตาม
ครับ
Healthy Friday เราจะมาหาคุณที่บ้านแบบนี้ส่งการออกกำลังกายที่ดีๆที่เหมาะกับคุณสุขภาพไม่ต้องไปเริ่มที่ฟิตเนสครับเริ่มต้นจากตัวเราเองที่ไหนก็ได้นั่นคือคอนเซ็ปต์ของเรา Healthy Friday วันนี้เราสามคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
อ้าว หมดแล้วนี่นี่ทำงานเรียบร้อยใช่ไหม เอานอนดิเรียบร้อยแล้วผู้ชายสามคนนอนเลยเออโอ้